สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถบ้านนะคะ 89,000 บาทค่ะ Toyota Vios นะคะ รถยนต์ปี 03 ค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ ราคา 89,000 บาท ราคานี้ราคาตัดสดนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆคุ้มๆค่ะทุกท่าน มีดิสเบรก4ล้อนะคะ ภาษีเต็ม พร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะทุกท่านตามนี้เลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบาย 89,000 บาทเท่านั้น ท่านใดกำลังมองหาซื้อไปใช้กันอยู่นะคะ สามารถเข้าไปชมตัวรถ ไปทดลองขับก่อนได้นะคะ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถทักเข้าไปคุยได้โดยตรงเช่นกัน ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ